แตกแปด แตกเก้า
ไอ้แตกจริงอันนี้แตกจริง มีคน
ล่วง
ลงลง ลงลุงแมวมาลุงแมวมาวนทำให้
ยืดแล้ว จักรปู
ลูกห่างเลยเออเลี้ยวอย่างดีอ่ะแต่หมุนเป็นโยโย่เลยอ่ะมึงลองขึ้นเขาตรงนี้มึงจะรู้เลยไหม อันนี้ไปมึงไหนวะ
หลัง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 
ขึ้นเขาขึ้นเขาลัดเขาไปเลยมันกำลังขึ้นเขา คันนี้จะไม่มีพลิกคว่ำเต๋ มันพลิกมามันก็จะปิ้นให้มึงได้อะ
เฮ้ยลง ลงลงกบ กบกบกบ ไอ้บ๊อบมึงไม่ได้คันเขียวอ่ะ
โดนเพื่อนเราโดน
ไม่เคสเคสพี่พิงเคส
รู้แล้วรู้แล้ว
ปล่อยกูเลยปล่อยกูเลยไปทิ้งก่อน
ลุงยิงเลย
พี่พิง
แล้วแล้ว
แขนนะ
ดีเอาเคสก่อนดีมึงจะไป
แขน
บุกไฟอะไรอ่ะเลย
เขา
ไอ้บ๊อบมึงไม่ได้
แขนนะข้างบนนะ
บ๊อบอยู่โอเคนะบ๊อบ
พี่พิงอยู่ไหนพี่
อยู่พี่อยู่อยู่
เออพี่พี่มาแล้วผมมาแล้วพี่ผมผมชนให้อยู่พี่
ผมอยู่ฝั่งกัญชาผมกำลังขึ้นไปอ่ะ
โอเค
เปิดไอ้เปิดไอ้เปิดไล่ยังเปิด ไอ้เปิดไล่ยังเปิด
ยังยังไม่อยู่รับกูด้วยเป็ด
อยาก
ไปยิงช่วยเปิดไปยิงช่วยเปิดออนออนไปยิงช่วยเปิดออนไปยิงช่วย
น่าจะกลุ่มใหญ่นะตรงเนี้ยมามาเอาหน่อย
ใช่ใช่มันมาเยอะ
ใหญ่ใหญ่เยอะ
หลัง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 เลยหลังมึงเลยมันนอนอยู่นั่นน่ะตีไปไหนหลัง
ไหนไม่ศพอยู่นี่มันทิ้งศพนี่
ไหนวะ
มันทิ้งศพอยู่
มึงไม่เอาไปไม่เอามันหรอ
ไม่ศพอยู่นู่น ไอ้บ๊อบเจอศพยัง
ไม่ได้กี้มันนอนตายอยู่นะ
ไอ้บ๊อบอุ้มอยู่กันไปเอาศพเพื่อนก่อนลุงเอาศพเพื่อนก่อนใจเย็น พี่ไปเองบ๊อบพี่ไปเองบ๊อบไปเลยบ๊อบไปเลย
โพไม้ขึ้นมาบนเขาหน่อยตรงตีนเขา
ตีนเขาโพไม้
มาบ้าน
กำลังไป
มาพี่พิงแคส
ฝั่งลง
ขึ้นมา
ชุบไปแล้วใช่ป่ะของมึงอ่ะ
ปกติเลยโพไม้
กรุ๊ปใหญ่อยู่ไหนพี่กรุ๊ปใหญ่อยู่ไหน
ศพ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้บ๊อบผมพี่เจอศพ
นั่นแหละพี่
รีบมาเลย
มันมันกดรอบที่สองครับมันอยู่กับที่อ่ะ
มารับ
ไม่น่ามีไม่น่าไม่น่าอุ้ม
ไอ้ต้าว่าไง
ถึงบ้านนะ
ตัวดูนะเดี๋ยวไล่
ถึงแล้วกูอยู่หลงพื้นฟ้าแล้วอาวัน
บ๊อบไม่เจอศพ
ส่วนไหนของโพไม้อ่ะ
มันอยู่ตรงเนี้ย
ข้างบนไอ้ตรงโพไม้ปุ๊บแล้วขึ้นเขามาเลย
ชนแม่งเลยแก๊ป
ไม่งั้นมันก็เอาไปแล้วปะวะ
มันพุ่มปะวะไปแล้วบ๊อบไปแล้วบ๊อบ
ไปไปจะถึงละ
กูโดนไล่นะในเมือง
ขับลงมา
โอโลไม่บ้านไอ้จุกเห็นโลว่าส่งไปแล้ว
พี่ไป
แล้ว
กดไม่ทัน
มันน่าจะวิ่งเส้นนี้เนี่ย
มารอได้สองมารอได้สอง
กบฟ้าใคร
เบสเบสวันฟังพี่มึงแอบก่อน
ข้างบนนะเยอะนะ
แอบก่อน
ไอ้แก๊ปตำรวจเข้าไปอีกคันนะไอ้แก๊ปตำรวจ
มาแล้ว
มึงยิงทำไมเนี่ยไอ้ซ่า
ไอ้จุกแอบก่อนจุกแอบก่อน
กบฟ้าใครแม่งบอกไอ้เหี้ยเบสมันบอกกบมัน
มึงเห็นกบกูไหมเนี่ยมีคันเดียวไอ้โง่
ผมถาม
ข้างหลังพวกมันไอ้เปิดข้างหลังพวกมันเปิดเปิดข้างหลังพวกมันตรงโคเคนไอ้ขึ้นไปกันช้า ไม่ไม่มึงมึงมึงไล่ไปก่อนกูไล่เคสอุ้ม
ไอ้แป๊บนึง
เฮ้ยโอ้โหแล้วกูแดกยาสกันได้เอ้ย เออกูมาแล้วกูมาแล้วมาขึ้นเขา กูไปกดยากินยากันสตันเลยเฮีย เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอกูเจอยอดยอดบ๊อบยอด ยอดยอดลุงเห็นมาลุง นี่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแล้วไปทางไปทางไอ้นี่ไอ้แหลบลิงแหลบลิงไล่อยู่ไล่อยู่คันสีดำ รถอะไรไม่รู้ ลุงยิงให้หน่อยลุง เอา ลุง ลุง อะไรวะทำไมเขาไม่ช่วยกูยิงวะเขานั่งข้างกูเนี่ยไอ้สัตว์
มาแล้วเต๋ไปฉี่มา
ลุงยิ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 งหลังลุงยิง
แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสามยัง แตกสี่ แตกห้าบัมได้เลย แตกหก แตกเจ็ด แตกแปด แตกเก้า
ไอ้แตกจริงอันนี้แตกจริง มีคน
ล่วง
ลุงลุง ลุงลุงแมวมาลุงแมวมาวนทำให้
ยืดแล้ว จักรปู
พี่พี่
มันกินยาเปล่า มันกินยาเปล่าขึ้นรถเลยเต๋ ด้านหลังมีตัวนึง
เหมืองแร่หน่อยดิ
ตีหลัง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 ขับขับขับ
ก็ได้นะพี่
มาติดมาดิ
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยคือเราเป็นทหารคนอ่อนแอเราต้องเหยียบหัวเพื่อไปมึงจำสงครามที่เราไปร่วมรบที่หาดหาดนอร์มันดีได้ไหม
หาดสะอี
ฟิลนั้นเลย
แตก แตก
ไม่ล่วงอ่ะมึงยิงโดนแล้วน่ะ มันหนีมึงไม่ได้หรอก เจอกบอ่ะ แตกแล้ว อะไรอ่ะ
นึกว่าเลี้ยว เอาไปไหนแล้วลุงอ๋อโอเคหน้าคุก
ไม่ชินใช่ไหม
ไม่ชินขับยังไงก็ไม่ชิน ไม่เคยขับมาก่อน ไม่ไม่กูหน้าคุกแล้วหน้าคุกแล้วหน้าคุกแล้วเล่นหน้าคุกแล้วหน้าคุกไอ้บ๊อบหน้าคุก ไอ้เป๊ปไอ้เป๊ปอยู่เหมือง
ซ่อม
อย่ากันลง
ไม่ต้องกลัว
หน้าคุกหน้าคุกไฟอยู่หน้าคุกไฟอยู่หน้าคุกไอ้ข้างคุกหลังคุก ก่อนก็ได้ลุง
มึงไปเอารถดักดิมึงเอารถไปดักหน้าดิ ถ้าจะเล่นไม้ก็จัดให้ สองหนึ่ง ไม่ถือว่าลุมตีไปไม้หนึ่งไปโป้งไป ไปตีเดี๋ยวกูเอง ถือว่ารู้กัน
มันหงาย ที่สายขาว
บนแมงหมดหมูอ่ะ กระสุน
จะด้วยคนไหมล่ะ
เงิน
เหี้ย
โทรศัพท์
คนไปหมด
มีพั่ว กระถางต้นไม้
อืม
ของเกาะปล้นได้ไหมตีไอ ใบเทเนียม
รออะไรอ่ะได้หมด
ได้
หมดได้หมดได้หมด
ใบเซียใบเซีย
ได้ได้หมดได้หมดลงได้หมด อันนี้น่าจะเป็นสายไอ้นี่สร้างบ้านอยู่ในบ้านแล้วก็ทำครัว
เกษตรแน่นอน
สายเกษตรอินทรีย์
กูปล้นมาหมดแล้วอาหารสัตว์
เขาเขามันวินเทจเรามันเกษตรอินทรีย์ชัวร์
เนื้อ
ตัวนี้
ไข่ กุ้ง
นั่นแหละทีเนี้ย ที่บ้านมันนะไม่มีของกินแน่นอนลุงเขาบอกแค่นั้นแหละ
งัวสามตัว
นั่นแหละจบเนื้อวัว
โทรศัพท์
ไม่เหลือไม่เหลือ
ปุ๋ย
ไม่เหลือ
ปุ๋ยอีกทีนึง
พกสุดง่ายๆหน้าหนาวที่จะกำลังจะมาถึงอะไม่มีเสบียง
ขี้ด้วย
อดตาย
ไป
ลุงลุงลุงมันจะหมดตัวแล้วล่ะ โอเค มาแล้วกูกลับมาแล้วเนาะ กูกูไอ้นี่กูกูเติมน้ำมันน้ำมันหมดน้ำมันน้ำมันหมดน้ำมันหมดไป โอ้โหหมูเมล็ดข้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเมล็ดกล้วย โอ้โห
ปล้นแบบไม่เหลือที่จริง
มึงไม่มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องยุ่งกับเคส มึงไม่ต้องยุ่งกับเคส ไม่ใช่หน้าที่พวกมึงเลยมึงทำตามหน้าที่มึงดิ ไอ้เหี้ย กูอยู่กับลุงน้องอยู่กับลุงเชื่อใจเฮ้ย
นี่
ยิงอีกดียิงดียิงอีดียิงอีดีอีกตัวนึงอ่ะมึงเห็นปะน่ะ
ครับเลยครับ
มามา
เหี้ยเอ้ย แต่ยิงดิ โอ้โห โอ้โห มึงยิงไม่ล่วงเหรอ
มันยิงมันยิงขาต้องยิงขา ขาอย่างเล็กเลยโอ้โหไม่นะมันออกแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วเอากูไล่กับมันอยู่ มันมันมุ่งไปมันมุ่งไปบ้านมันมันมุ่งไปขับไปบ้านมัน
เอาไดเสาร์
โคอีโคอี
ปั๊มไดโนเสาร์ปั๊มไดโนเสาร์ตามอยู่
ปั๊มไดโนเสาร์ปั๊มไดโนเสาร์ตามอยู่สองคนนะ
ปั๊มไดโนเสาร์
ไอพี่รถอะไรมันอ่ะ
เอส สิบห้ามั้งรถประมูลสีขาว
พี่พี่ที่เดิมเลยพี่วินพี่
ตามอยู่ผ่านบ้าน
จริงๆอยู่เอาเลยน้อง
อ่า เลอ่า ไลเกอร์
จะไป บี บี ซี จะไป บี บี ซี อะไรไลเกอร์อะไรโคอีเกา เนี่ยมา บี บี ซี แล้ว
เฮ้ยไอ้ตั้นไอ้ตั้นมัน
หลังบ้านบี บี ซี
ไอ้ตั้นมันไอ้ตั้นมันไปกูแตกหนึ่งว่ะเอาดิ
ไปกลางผ่านหน้าบ้านโคอีไอ้ตั้นใหม่สีขาว
เอาเอาเกี่ยวได้วะ
สีเทาสีเทาเนาะ
เอาเหรอ
งั้นลุงยิงล้อนะเดี๋ยวว่าจะรอยิงคน กระสุนจะหมดแล้ว
จากบ้านมาบ้าน
แถวนี้ปั๊บ หน้าบ้านเนี่ย
เอ้ยหัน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 รับหน่อย
นี่แหละเดี๋ยวผมอยู่หน้าบ้าน
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โดดไปโดดมาเนาะ
ไหนเบส
เอาเหี้ยไปหน้ากู
เนี่ยชนกับมันอยู่ตรงสะพานโคอีเนี่ยโคอีตรงหลักหน้าบ้านโคอีเลยอะสะพานในในในดินเนี่ย ตรงใต้โคอีเลยเนี่ย
ไปรี่ไปรี่
เบสเบสเบสอยู่ไหนเบส
ชนกับมันอยู่ชนกับมันอยู่เนี่ยตรงเนี่ยเออนั่นแหละเจอเอาดิกระสุนทั้งหมด
พี่หาพี่หาที่ไหนผมกำลัง
เข้าบ้านนะไปรี่
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุกเบสหน้าคุก
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปหน้าคุกกำลังจะถึงละ
ตำรวจหน้าบ้านสองคันนะ
มันจะลงน้ำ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 
จะลงน้ำมันใส่หน้ากากแล้ว
เตรียมใส่ถังเลยเตรียมใส่ถังเลย
ยางมันแตกแล้วแต่มัน
บ้านนะหอแดง
ลงน้ำมันลงน้ำแน่
มันหลง
มีลุงมีหน้ากากกันปะมีหน้ากากกันปะ
ไม่มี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 
ใช่เหรอ
ชนมันออกมาชนออกมา
พี่มันจะกินหมู
ทำพี่มาไปรี่มา
มันยิงสวนนะมันยิงสวนนะ
คุกไอ้เบสเบสหน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
ไปตายแล้วถึงแล้วถึงตายแล้ว
ลงสวยปะมึงดูดิ
ด้วยนะมันไม่เติมนะ
เฮ้ยลงไอ้บ๊อบโทษ
เบลลี่ถ้าเข้าบ้านแบบ
รอยิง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 
มันดับแต่มันดับแต่มันดับ
ขับเขาไปรับ
ใครวะพอฟ้าไม่ไม่หันมาพี่
ใส่ไว้ดิ
ข้างหลังพี่เออมันมันมันอันนี้แล้วพี่แก๊ปมันไปแล้ว
น้องรีบอุ้มมันมาดิน้องรีบอุ้มมันมาดิ
อุ้มมันดิ
สามเรียบร้อย
มึงแทงในน้ำเลยมึงฆ่าในน้ำเลยมึงฆ่าในน้ำเลย
พี่แป๊บนึงแป๊บนึงปักอยู่ปักอยู่
ไอ้เป๊ปมีสนับอะไรอ่ะ
เขาอยู่แถวบ้านเขาอีกเก่านะ
กูดึงได้คันหนึ่ง
ทำน้ำมีใครยังอุ้มอยู่อีกป่าวว่าที่เจออะ
มีมีอยู่โซนบ้าน
ไม่ต้องหลุดสองตัว
แยกไปเลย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 พอไปได้แล้วไปได้แล้ว
ไอ้นี่ห่อ
เลยไปบ้าน
บ้านเรามีสามเคสเลยนะตอนนี้
แถวบ้านไปตีตำรวจเหรอ
ยื้อได้อยู่
เมื่อกี้กูเจออีกคันนึงกูเจออีกคันนึงกูรู้มันแอบไหนกูรู้มันแอบไหนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เวอร์ป่ะเวอร์ป่ะ
อย่าบอกนะ
เวอร์ป่ะเต๋รถอะเลิฟไหมเลิฟไหม
เลิฟเลิฟเออไม่ไม่ไม่เลิฟขับไม่เป็นขับยากเกิน
ง่ายอะไรมึงเห็นป่ะตอนที่มันหมุนน่ะแล้วมันพลิกมาให้มึงเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออเออโดยเราไม่ต้องคำนวณคำนวณอ่ะ
มึงลองมึงลองขึ้นมึงลองเหินถ้ามึงลองเหินมึงไม่ลองกด control ดูดิแบบว่าปล่อยปล่อยตามธรรมชาติของมันอ่ะ
เนี่ยเฮ้ย
เนี่ยมึงดูดิ
เฮ้ยเฮีย
เนี่ยมึงลองปล่อยธรรมชาติของมันเนี่ยเห็นนะ
รั่วจัดอ่ะปล่อยนะ control
เออ
เอาดิเฮ้ยดูนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะลงสวยจัดนิ่มจัด
รั่วจัดรถแม่งรั่วจัด
ไม่มีพลิกด้วยนะจะพลิกน่ะจะหมุนนะแต่มันบังคับให้มึงไอ้นี่ให้ได้อ่ะอันนี้รถสำหรับมือใหม่ครับควบคุมไม่เป็น
มือใหม่จริงอ่ะมือใหม่จริง
รถรอบเดียวคุ้มไอ้เหี้ยกูบอกให้รถประกอบอ่ะ
เออ
แต่ที่นู่นมันเปิดง่ายปะหนึ่ง
หนึ่งจุดศูนย์มีสองคันนะลุง
ใช่หรอ
เออคันนี้มีสองคันอ่ะลุงขอย้ายนะอยู่หนึ่งจุดศูนย์ลาก่อน
มึงลองคิดดูนะไอ้เหี้ยไอ้พวกหนึ่งจุดศูนย์แม่งมีอะแก๊งหนึ่งอ่ะแม่งมีกบอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะยี่สิบห้าคนอ่ะมึงว่าเป็นไงอ่ะตำรวจจีดอ่ะ
อ่ะยี่สิบคนนี่แหละแล้วก็เทสลาอีกห้าคันจบ
เยสปีลังกากลับมาให้มึงก็นั่นอ่ะเงี้ย
ไอ้เหี้ยรถมันตุ๊กตาล้มลุกลุงอันเนี้ยไอ้เหี้ยเวอร์เกิน
มีคนมาขอซื้ออองดีกูหมื่นแปดเต๋
เอ บี ดับเบิลยู ซี เหรอ
ใช่ซื้อมาสองหมื่นสองหมื่นห้า
อ้าวเออแล้วจะขายทำไมหมื่นแปด
โดบันยึดตำแหน่งตัวจริงไปแล้วสู้
อ้าวเก่งกว่าอองลีเหรอโดอ่ะ
ชอบ
ตั้งแต่ทองอย่างนั้นนะ
ไม่ไม่ได้ทองไม่ทองไม่ทองโดไม่มีทองเลยเฮีย
ไม่ใช่อองลีอะทองขนาดนั้นอะมันเก่งกว่า
ไม่เว้ยนักเตะมึงรู้ไหมนักเตะที่มันวิ่งเร็วๆเพราะอะไรเพราะสองเท้าเว้ยมันทำให้เร็วกว่านักเตะที่มี stat ทองที่เท้าเดียว
เตะไหนมันจะวิ่งเท้าเดียวอะลุง
ไม่ใช่หมายถึงถนัดสองเท้าไง
เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยว เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเฮียแล้วเกี่ยวร้อยมึงถามคนดูมึงสิถ้าไม่เชื่อ
ไอ้เฮียมันเอามันมันเอาเพื่อนไปนี่นี่ว่า
ไปไหน
ข้างไม่ไม่ข้างในข้างในแลบไปนี่เฉย เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปกับลุงเองปล่อยเลยนะอย่ามานะ อย่ามานะ
ไปคาบถังก่อนไหม
ครับอะไรนะ
ถังดำน้ำไง
เอ้ยไปครับยากันกัน
จากการกูได้ใช้วะเนี่ยกูใช้ไหมวะ
ใช่เหรอเอาดิมึงเข้าไปดิ ไปข้างในนะแก๊ปมึงต้องเอารถเข้าไปจอดข้างในก่อนนะเช็คก่อนนะว่ามีรถข้างในหรือเปล่าเออเออเออ
เอาดับอะกับ
มึงมึงว่าไงว่าเทคสองเฮียอะไรเฮียแม่งรอเราอ้อมกระลาดเลยเฮีย
ไม่ขายผมไม่ขาย
เออ
ไอ้พวกมันติดคุกอะมาแชร์
ให้มันไปซื้อ
มันเวลาคุกแล้วนะ
ให้มันไปซื้อ แอล เอ็น เอาดิ แอล เอ็น คือผมมองว่างี้ แอล เอ็น มันต่อให้มันมี stat ยิงไกลก็จริงเว้ยแต่ว่าสูตรหน้าบางจังหวะมันไม่ค่อยได้ใช้ แล้วแล้วมันไอ้นี่ด้วยผมมองว่า มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันอะแล้วปีผมอะมันเป็นปีแรกว่าแล้วค่า เอช พี อะมันแค่ยี่สิบห้าเว้ยแต่อองรี แอล เอ็น อะมันยี่สิบหก ซึ่งมันเยอะ ถ้าถ้าผมไม่ได้ ไอเป๊ปถ้าไม่ได้สองหมื่นห้าไม่ต้องขายแล้วนะองเรียเปลี่ยนใจละเก็บไว้
ไม่เอาสองสองหมื่นไม่เอาแล้วใช่ไหมพี่
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โอเคพี่
เก็บไปดีกว่า
นะครับล่าสุดเขาตอบมาสิบเก้าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมไปบอกเขาก่อนว่าเอาเปลี่ยนเป็นสองหมื่นห้า
บอกมึงบอกไปเลยว่าไม่เอาแล้วไม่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 เอาแล้วคนคนขายไม่ไม่ขายแล้ว
จริงลุง
โอเคครับพี่ได้ครับ
เก็บไว้กว่าผมไม่ได้เดือดร้อนอ่ะผมเก็บไว้ดีกว่าผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปหาแบบว่าพวก บี ดับเบิลยู ซี แบบ ทั้งหมดเนาะแล้วก็ทำทีม บี ดับเบิลยู ซี ดีกว่า ผมว่าสวยกว่าเยอะเลย เพราะตอนนี้ผมไล่เก็บ บี ดับเบิลยู ซี อยู่ ชอบอ่ะ บอลโลก